สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่พบกับผมครับ Mr. DEW Channel เช่นเคยครับ วันนี้เราไม่ได้มาสอนสร้างอะไรนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมากับรีวิวบ้านของผมนะครับ ไม่ใช่บ้านนั้นครับ อันนี้เป็นบ้านใน Minecraft นะครับ อันนี้ บนหลังคานะครับ โอ้สูงมากเลยครับ โอ้โห ไปดูกันเลยนะครับ โอ้โหโอ้โดดลงตรงนี้แหละ นี่ก็เป็นบ้านผมนะครับเดี๋ยวไปให้ดูเลยครับนี่ครับบ้านผมครับ บ้านผมครับอันนี้ก็หลังบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นเสานะครับเสา ไปเข้าเรื่องเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับโอ้ย นี่ครับบ้านผมครับสร้างอากาศครับสร้างเมื่อคืนนี้เองครับ บ้านผมครับอันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่ไงอันนี้ก็ตู้เย็นแล้วก็เขียงแล้วก็ทอดแล้วก็ ที่ย่างเตาเผาอะไรครับอุ้ย นี่ก็เป็นที่ดูดควันไปนะครับอันนี้ก็ลิ้นชักเก็บของนะครับนี่ไงครับ นี่ก็อะไรไม่รู้นะครับนี่ นี่ก็เป็นที่ล้างมือนะครับ นี่ก็โต๊ะกินข้าวครับ ผมก็จะเป็นคัดลองใครมาก็ไม่รู้นะครับ ก็มาตกแต่งบ้านนิดนึงครับ ผมขึ้นบันไดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ แหมเขาเบี้ยวตลอดเลย ชั้นสองครับมันก็คล้ายๆเป็นโรงแรมอะครับชั้นสองนี่ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ โดดเวลาลงครับให้ลงอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับไม่มีห้องส้วมครับห้องน้ำนะครับมีอ่างล้างหน้าแค่นี้ นี่ก็เป็นเตียงนอนครับใครนอนได้ก็นอนนอนไม่ได้ก็ไม่ต้องนอนนะครับเตียงนอน นี่ก็ทีวีครับมีลำโพงติดด้วยนะครับทีวีครับ ทีวีได้ยินไหมเนี่ย ไหนเป็นไหมวะ เวลาออกนอกบ้านนะครับแล้วก็ ว่ากูเอาของนี่ออกไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วก็เปิดประตูออกนะครับไม่มีที่เหยียบอะไรครับ ผมก็อาจจะทำที่เหยียบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คล้ายๆเป็นกล่องไปรษณีย์นะครับเอามาแปะใส่นี่เลยครับ นี่ก็เป็นไม้นะครับ แล้วก็ไปดูครับอันนี้ก็ทางลงครับ ทางลงผมโคตรซับซ้อนนะครับทางลงครับ นี่ก็เสาไฟบ้านนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตอนไหนต่อวะ น่าเจ้าของบ้านยังไม่รู้ นี่นะครับกับเสาไฟบ้านผมไปคัดลอกจากคนอื่นมารวมกันในนี้ครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้ก็เป็น สระน้ำของผู้ใหญ่นะครับ ที่โดดน้ำผู้ใหญ่ สระน้ำผู้ใหญ่โคตรกว้างเลยครับ ดูลงไปก็มีฉลามหรือจระเข้มางับอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ โดดลงไปนะครับ ว้า จ๋อม บางคนก็อาจจะขาหักได้นะครับ เวลาขึ้นก็โคตรลำบากเลยครับ เวลาขึ้นแม่เหาะขึ้นเอานะครับว้า ครับ บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ก็เป็นสระน้ำเด็กนะครับสระน้ำเด็กนะครับ ไม่ค่อยลึกนะครับ ไม่ค่อยลึกมันมีสไลเดอร์ด้วยครับผมอาจจะสร้างสไลเดอร์ด้วยนะครับ นะครับในโอ้ มีบันไดด้วย มีฟักทองนะ ฟักทองเอามาแต่ไหนล่ะครับ เอามาแต่นี่ครับดูครับ นี่ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ไม่มีแก้มลิงครับ มีแต่ข้าวครับ ข้าวแล้วก็พืชผักสวนครัวครับนี่ครับ โอ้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  ครับ ฟาร์มเล็กๆน้อยๆเองนะครับนี่ครับโอ้ เหยียบเสาไฟ เหยียบเสาไฟนะครับโอ้ แล้วก็ลงมานะครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มข้าว แล้วก็อะไรเยอะแยะครับ อันนี้ข้าวก็มันสับปะหลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับอุ้ย อีกแล้วเป็นอีกแล้วช่างไม่ต้องขอออก เนี่ยครับเราเอา ฟักทองกับแตงโมกูโตแค่เท่านี้เองเหรอปลูกมาตั้งนานแต่อันนี้มันเสือกไม่โต อันนี้ครับ ก็ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็เดินชมวิวอะไรแถวนี้นะครับ ชมวิว อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมจะสร้างสตีฟนะครับ แต่มันเพิ่งได้แค่นี้ครับสตีฟผม ยังไงขากับตัวของสตีฟ สตีฟอันนี้เข้าไปในท้องสตีฟ แล้วก็เดินไปไกลนึงก็จะเจอบ้านของผมนะครับ ไหนไม่เห็นด้วย ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ้านนะครับรีวิวบ้านนะครับกากๆนะครับ เพิ่งสร้างเมื่อคืนครับ ถ้ามีปัญหาก็คอมเมนต์ข้างล่างครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ช่วยกดไลค์ Subscribe อะไรครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ว้าว